สวัสดีจ้าพี่น้อง มาชมสวนกันนะจ้า เบิ่งข้างหมักฝักแฟงจ้าให้อยู่ทั้งข้างบ่อยู่เด้ เพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่นเด้ นี่ ตอดไปแล้วนี่ไว้นี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาขุดมันนะจ้ะ อันนี้มันสาคูจ้า ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องมันสาคู มันสาคู สูญพันธุ์แล้วล่ะ ไม่ค่อยมีคนปลูก พี่น้องมาขุดนะ นี่จ้ะ ต้นหนึ่งก็จะออกหัวหลายหัวนะจ๊ะ คือเด็ดไปเลย พี่น้องต้นเขาใบเขาก็จะคล้าย คล้ายใบข่าจ้ะ นี่คือหัวของเขานะจ๊ะ แสบเด้อนี่หากินยากแต่บ่ค่อยมีคนปลูกแล้วพี่น้อง